นะครับป้องกันการหลงลืมนะครับสอบถามเลยครับในที่นี้นะครับ ใครเคยหลงลืมลูกหลานไว้ในรถบ้างยกมือ มีไหม
เคยไหมครับเคยไหมครับ
มีไหมมีไหม ไม่เคยใช่ไหมครับนะ
ลืมสามีได้ใช่ไหมครับ
ลืมสามีไว้ในรถนะครับสามีก็บอกว่าลืมคือกันลืมภรรยาคือกัน นะครับวิธีการป้องกันนะครับนะโดยเฉพาะนะครับรถตู้นะครับนะรถตู้ที่รับส่งเด็กนักเรียนนะครับหรือเด็กเล็กๆนะครับเมื่อ ถึงที่โรงเรียนนะครับก็อยากให้ผู้โดยสารนะครับออกมาปุ๊บเช็คชื่อเช็คยอดนะครับนะพอเช็คยอดเสร็จปุ๊บนะครับ ต้องไปดูด้วยว่าภายในรถน่ะมีสิ่งของหรือมีเด็กหลงเหลืออยู่ไหมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ส่วนเด็กๆนะครับที่ติดอยู่ในรถนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะสาธิตนะครับและจะสอนน้องๆด้วยนะครับโดยเฉพาะ ลูกบอยถามหน่อยนะคะกี่ขวบแล้ว 4 ขวบนี่4 ขวบ3 ขวบลูกบอย2 ขวบลูกบอยขับรถไปแล้ว อ้าวงงขับเป็นจริงๆเพราะว่า อันนี้คือเราอยู่งานป้องกันนะครับคือเราสอนให้เขาเล่นรถเลยนะครับสอนให้เขาบีบแตรนะครับสอนให้เขากดสวิตช์ฉุกเฉิน คือเขาเล่นก็เล่นไปเลยแต่เราจะสอนเขาบอกว่า ลูกกดตรงนี้นะกดแตรนะกดแตรดังๆนะลูกตรงนี้สวิตช์ฉุกเฉินนะกดได้เพราะไม่ว่าผมไม่ตีมือลูกนะผมไม่ตีบอกอย่ากดอย่าตีนะให้เขาเล่นนะครับให้เขาเล่นให้เขากดนะครับตอนแรกเราอาจจะกลัวว่าอุ้ยไปกดไปแกะเดี๋ยวมันจะพังนะพังช่างมันนะครับดีกว่าเวลาลูกเราหรือหลานเรานะครับติดอยู่ในรถนะครับ อย่างน้อยนะครับลูกผมเนี่ยพอจับนั่งรถปุ๊บกดบีบแตรเล่นเลยปีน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 นะเพราะว่าเราจะบอกเขาลูกกดตรงนี้นะตรงนี้เปิดปิดกระจกนะลูกนะตั้งแต่นั้นมาปุ๊บเปิดเล่นเลยปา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 นะครับนะ ทุกวันนี้ขับรถปุ๊บต้องล็อกไปที่เปิดปิดกระจกนะครับนะ เดี๋ยววันนี้น้องๆมีกี่คนครับ คนนี้กี่ขวบครับ3 ขวบ คนไหนเด็กสุดนู่นหรือเปล่า
นี่
ขวบ 7 เดือน
ขวบ 7 เดือน
ขวบ7 เดือนเอาไว้ก่อน นี่ลูกผมก็ขนาดนี้แหละ2 ขวบนะ แต่สอนให้เขาเล่นเลยเล่นกดบีบแต่กดไฟเลี้ยวไฟ คือให้เขากดเล่นเลยนะครับนะ
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ใช่ไหมครับบอยครับ
มีประสบการณ์ครับ
เด็กถ้าเคยเล่นอะไรเนี่ยเขาก็จะคิดสร้างสรรค์ของเขาครับ
ใช่ครับ ถึงเขาจะบอกว่าไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เขาได้ลองทำให้เขาลองเล่นลองกดนะครับนะวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากรถพี่บุญมีนะครับเดี๋ยวเราใช้รถตู้นะครับเป็นการสาธิตว่าเด็กนะครับ ติดอยู่ในรถตู้นะครับอาจจะหลับนะครับแล้ว ตื่นขึ้นมานะครับไม่เจอใครและเอาวิธีตัวรอดนะครับการเอาตัวรอดออกจากรถนะครับนะ อ่ะ ขอตัวแทนเด็กๆหน่อยครับน้องดาด้านะครับแล้วก็โอ้ยตบมือให้หน่อย
มาลูก เอ๊ เก่งจังเลย
นี่ อ่ะ เด็กทุกคนก็ดีนะครับเด็กทุกคนจะได้ลองเล่น
ครับ
นะโอ้ดาด้าเดี๋ยวแบบนี้เอาไดโนเสาร์ไปเลี้ยงสักวันไหม
โอ้ รถผมนี่ฉีกเบาะฉีกอะไรได้เลยนะครับทำตามสบายเลยครับกดมั่วไปเลยครับกดไปเลยครับ
จริง ได้แล้วนะ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวขอน้องดาด้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเชิญผู้ปกครองนะครับเชิญดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะ น้องดาด้าครับ
ครับนี่คือเหตุการณ์นะครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับเรียนเชิญผู้ปกครองเลยนะครับนะ
ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับจะมีเหตุการณ์เด็กนะครับคนขับลืมเด็กไว้ในรถนะครับ
น้องดาด้านั่งก่อน เรียนเชิญผู้ปกครองเลยนะครับถ้าไม่สะดวกก็ออกมาดูได้เลยนะครับออกมาดูได้นะครับเอาน้องๆมาดูด้วยนะครับน้องๆเด็กๆนะครับอุ้มมาดูเลยอุ้มมาดูเลย
ครับหันมาทางนี้ครับผม เรา ครับ ครับ
นะอุ้มมาดูเลยครับอุ้มมาดูเลยนะ
นี่คือเหตุการณ์จริงๆและเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับรถรับส่งนักเรียนนะครับฉะนั้นแล้ว
โอเคนะครับ
มาดูครับมาดู
เหตุการณ์สมมุตินะครับสมมุติน้องดาด้านะครับนอนหลับนะครับอยู่หลังเบาะนะครับแล้วตื่นขึ้นมานะครับรถล็อกนะครับรถล็อกปิดประตูนะครับนะ น้องดาด้าคะ น้องดาด้าน้องดาด้าตื่นปุ๊บน้องดาด้าปีนขึ้นมาข้างหน้าเลย มาออกมาข้างหน้า ไม่เป็นไรครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับสมมุตินะครับประตูปิดนะครับดาด้าดาด้าต้องปีนออกนะครับปีนออกข้างหลังนะครับ
คุณครูสอนแบบไหนลูกไหนปีนไปทางไหน
ปีนขึ้นไปข้างหน้าเลยค่ะ
ครับ ขณะนี้กำลังสาธิตนะครับว่า ในขณะที่ปิดนะครับ ปิดรถแล้วนะครับจะให้น้องนั้นได้ปีนเข้ามาแล้วก็ขยับแล้วก็กดนะครับ
ดาด้าดาด้าปีนข้ามเลยค่ะ
ครับ
ดาด้าปีนข้ามได้ไหม
หลังจากรถถูกล็อกนะครับน้องดาด้าก็จะปีนแล้วให้พี่บอยอุ้มน้องก็ได้ ปีน ปีนขึ้นมา
ดาด้าปีนขึ้นมานะคะ
ปีนขึ้นมาลูกปีน
สมมติปีนข้ามมา
สมมติปีน
นะครับ
ครับแล้วก็ ขยับ
ดาด้ามาที่เบาะคนขับนะคะ
มาที่เบาะคนขับจะเห็นได้ว่าเวลาขับรถคนขับก็จะมีล็อกอยู่ข้างๆด้านขวานะครับน้องดาด้ามองนะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราปิดนะครับ
ปิดนะครับ
ดาด้าดาด้าดาด้ากดไฟฉุกเฉินตรงนี้กดเลยค่ะ
ครับตอนนี้กำลังสาธิตนะครับ
กดเลย
อธิบายให้น้องดาด้าดูว่า
กดปุ๊บดาด้า
ปุ่มสวิตช์มีเยอะแยะนะครับปุ่มสำคัญ
กดแต่ กดแต่แรงกดสองมือ
กดแรงๆลูก
กดสองมือ
กดแรงๆกดแรงๆ
กดแรงๆยืนกดเลยก็ได้ ยืนกด กดแรงๆยืนขึ้นยืนกดเลย
ยืนกดเลยยืนกดเลย
ยืนกดเลย ยืนบนเบาะเลยยืนเบาะ
ยืนบนเบาะเลยลูก
กดแรงๆ
น้องดาด้าสามารถกดได้โอ้โหสุดยอดจริงๆครับนะครับ
อันนี้บอกว่าเป็นแบบไฟฟ้า
น้องกดแล้วก็สั่นด้วยครับนะครับนี่คือการสาธิตนะครับเด็กติดในรถตู้
กดย้ำๆกดย้ำๆ
ครับ
ดาด้าเปิดตรงนี้นะคะ
การกดแตรเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามีคนอยู่ภายในนะครับ
สมมติตรงนี้มันล็อก กดตรงนี้ ดันตรงนี้
เขาไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ปึ๊บ มาเปิด
ครับ
ไปลงมา
โอเค
เห็นไหมครับน้องกดได้ขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับผม ขอบคุณนะครับ
โอ้ยาสีฟันนะคะเดี๋ยวพี่บอยดูวันหมดอายุก่อนแป๊บนึงนะคะ อ๋อยังแปลงได้อยู่แปลงได้อยู่โอเคค่ะหมดปี25ได้อยู่ ตบมือให้น้องดาด้าด้วยครับตบมือให้น้องดาด้าด้วยครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือน้องดาด้าครับ
นะครับ ครับโอเค